โอ้ โหเดี๋ยวเยอะเกินเยอะเกิน
I'm not lost without you.
สวัสดีครับผมดีมนะครับผมวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นเกม Minecraft นั่นเองนะครับผมวันนี้เราอยู่ในซีรีส์เปิด ลัคกี้บล็อค นั่นเองนะครับผมแล้ววันนี้ผมจะมาสู้กับใครก็รอลุ้นกันเลยครับผมโอเคนะครับอ้าวสวัสดีวัว เฮ้ยนะครับผมก็มี นี่ครับผมเราต้องเข้าไปในนั้นครับผม นะมันคืออะไรเราก็ไม่รู้นะใช่นะครับผม โอเควันนี้เรามีลัคกี้บล็อกลิเวอร์พูลนะครับผมชุดหนึ่งเลยนะครับกับเนื้อหมูอีก45อันนะครับ เราลุ้นกัน เป็นใครเป็นใครเป็นใครฮึบโอ้เป็นครูหัวโล้นนะครับผมนะก็นะครับผมหลายๆคนอาจจะรู้จักกันแล้วนะครับนะก็เกมนี้นะครับผมใครอยากให้ผมเล่นก็ นะไปติดตามกันได้ในนีโมเนาะในแอปนีโมนะผมจะทิ้งไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้เนาะก็อาจจะไลฟ์เกมอื่นด้วยแหละนะครับเอาจริง โอเคก็ผมไลฟ์ทุกเกมเนาะก็ไปดูกันได้นะครับผมไลฟ์ทุกวันโอเคก็วันนี้นะครับผมขอสัก 1,000 ไลค์นะผมเพราะนี่มี 1,000 ตัวนั่นเองนะครับผมนะไม่ใช่ตัวสิคนสิใช่ไหม นะขอคนละไลค์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับDREAMKUNGกันด้วยนะครับแล้วฝากกดแชร์ด้วยนะครับนะแล้วก็กดนะถ้าเกิดใครมาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยเนาะโอเคแล้วกดปุ่มกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับเฮ้ยไอ้วัวน้อยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวมันโดนเดี๋ยวมันโดนนะครับโอ้เราได้ bedrock มานะครับ โอเคเราได้มาเนี่ยได้ mix apple มาครับผม เอ้ย no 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 ข้าจะต้องสู้กับเจ้าให้ได้ no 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 เอาตายไปแล้วเหรอ เยี่ยม โอเค เฮ้ยวัวมันหายตัวมันหายตัวมันหายตัวงับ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 กินมา ตอนนี้ผม the best แล้วนะ ผมขอแบบไป craft ก่อนไป craft เอาดาบ นะไอ้ skeleton นั้นมันจะได้แบบว่าตายไปสักทีนะ มันอยู่ไปมันก็โลกโลกอะจริง นะท่านผู้ชม ปึ๊บป้าบป้าบปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค ไหนบล็อกอยู่นี่โอเคสวยพี่สวยโอเค ดาบนี่ดูดิบวก9ล้านอ่ะหลายล้านอยู่นะ ทำเกราะได้เยี่ยมไปเลย เยี่ยมไปเลยนะ เหลือๆเนี่ยจริงๆเหลืออีก4อันเลยเนี่ย ฟูครับผมฟูนะไปไม่ต้องเปิดลัคกี้บล็อกแล้วไปสู้เลย <laughs> หลอกๆนะครับ เฮ้ยนี่อ่ะทีเดียวตายโง่ไอเวนเกิดมาทำไม ห่วย อ้าวหมดเลยอ๋อลูกธนูเก็บได้อยู่ ไหนวัว นี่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 ไปตายซะไอ้วัวโง่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่โถ่เอ้ย โอเค โอ้ดูโหดูธนูเพียบเลยเราโยนธนูไปไว้ไหนแล้วอ๋อนี่นี่นี่ โอเคเดี๋ยวเราลองเรียกน้ำจิ้มหน่อยนะ ดูดิโดนไหมอ๋อไม่โดนอีก โดนสักตัวนะ เฮ้ยมีแจ็คพอตโดนด้วยเว้ย เออเฮ้ยแจ่มเว้ย อ่ะอีกสักหน่อยอีกสักหน่อย อ้าวเฮ้ย what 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 ไม่เป็นไร เอ้า skeleton ตายซะงั้นไม่นะลูกพ่อ Oh my god โอ้เราได้อะไรมาเนี่ย เฮ้ยคือบ่อน้ำอะไร เราใช้ไอ้นี่แหละเอ้ามันไม่ลงไปให้ผมอีก ลงไป What เฮ้ยอะไรนะ มิสเทอร์เรียว เพชร โอ้ ดาบมันคือดาบnegative นะครับผม negative diamond sword นั่นเองนะผมอยากรู้เป็นยังไงไป ตัววัวทดลองนี่ไงทีเดียวตายโอ้โหเดี๋ยว ดรอปเนื้อหมูกี่อันเนี่ย โอ้โห6 อันนะครับผมน่าจะ2 เท่าเนาะ โอเคอาตาเก ว้าว ฮึบอ้าวติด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  ข้าติดนะนาย ข้าจะไปยังไงโอเครู้เรื่อง บินออกมา อึ๊บอึ๊บโอเคอ้าว โอ้ทำไมมันขุดไวจังวะ เฮ้ยเพื่อนนั่นเป็นเพื่อนเราใช่ไหม เอ้าผมก็นึกว่าเป็น friendly creeper ไอ้เวน มันเก่งอ่ะเออจริง น่าจะโหดกว่าใช่ไหม I don't know โอ้ Ultimate Mix Ball มันอัตรายิงไกล โดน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 ไม่โดนอ๋อมันแตกก่อนนะประเด็น ค่อยๆหย่อนค่อยๆหย่อน ค่อยๆหย่อนเฮ้ยโดนโดนโดน อุ้ยนั่นเฉียดเลยนะโอ้โถเอ้ย โอ้เราได้ดาบดีมาครับผม ถือว่าใช้ได้อยู่เลยนะครับ โอเคกองโอ้โหมันกูละ มีเอ้ยเดี๋ยวผมขอลองกับไอ้นี่ก่อน ปุ๊บ อยู่ที่มันจะระเบิดให้ไหม เอ้ยมันกูละ อ้าวมันกูละไงนี่แหละเตรียมตัวเลย <laughs> มีมันแน่นอนนะครับแล้วใครทักเฟซมาเนี่ย โอเค ใครทักมาไม่รู้เรื่องผมไม่รู้ผมไม่เกี่ยว ปั๊บปั๊บโอ้ว้าว นี่ ไป อย่ามาหยองอย่ามาสู้กับพี่นะไอ้น้องเนี่ยหนีหนีหนีทีงี้หนี มาได้แค่นี้เหรอมาได้แค่นี้เหรอมึงดูกู มึงดูด้วยคนละชั้นนะนายมันคนละสั้นกับข้า โอเค ฟึบฟึบ จุ๊บ อะไรอ่ะอันนี้คือเก็บไว้ในตัวผมโอเคขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นะครับผมนะที่น้องๆบอกว่าอันเนี้ยมันสามารถอมตะได้ นะกึ่งอมตะได้เลยนะครับนะผมจะลองดูกับตัวเองกับระเบิดซิว่าใครจะชนะ นะ เอาเฮ้ย ดูสิ เชี่ย เย้เย้ เย้ ให้ตายยังไงก็ไม่ตาย ถือว่าใช้ได้อยู่เลย อู้โอ้โหต่อให้ลุมเลยอะต่อให้ลุมเลยอะต่อให้ลุมเลยอะ ต่อให้ลุมเลยอะต่อให้ลุมเลยอะต่อให้ลุมเลยอะนะ ก็น่าจะรู้ๆกันอยู่ว่าใครจะชนะใครจะแพ้นะไอ้หนุ่ม เฮ้ย ชิวๆอะ จริง มีอะไรยากกว่านี้อีกปะ นะ อย่าเหลือ10อันสุดท้ายนะครับ เอ้ยไม่ใช่15อันสุดท้าย โอเคทำเป็นบันไดได้เลยนะจริง ฮึบอ๋อเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ฮึบชึบฮึบชึบ อ๋อเอาใหม่ ชึบ โอเคฮึบ โอ โอเคอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้ โอ เคเปิดมา อย่างนี้ผมจะวางไว้อย่างนี้ อึ๊บกระโดดถึงด้วยโอ้ my god อย่างนี้อึ๊บ โอเคโอเคมันเริ่มหนุกแล้วนะ มันเริ่มหนุกแล้วนะ อึ๊บโอเค โอเค ชึบชึบชึบปึ๊บ โอเคฮึบ ปึ๊บฮึบ ฮึบ ฮึบ โอเคนี่แหละแผนผม อยากรู้ใช่ไหมล่ะว่าผมจะทำอะไร โอเคเดี๋ยวก็รู้เองแหละนะครับโอเค ใครอยากรู้นะผมรอลุ้นนะผมว่าผมจะทำยังไง เห็นผมวางแล้วกี้ว่าอย่างนี้งงกันละสิว่าผมจะทำอะไร นะ โอเค ใครเดาก็คอมเมนต์ได้เลยนะไม่น่าใครยังไม่ได้กดไลค์รีบกดไลค์เลยนะ ต่อไปนี้นะผมท่านผู้ชมจะเห็น สิ่งมหัศจรรย์นะผมแล้วก็แผนที่อันซับซ้อนของผมนะครับ แผนการบุกเข้าไปนะครับผม นะอยากรู้เลยใช่ไหมล่ะว่าผมแบบนะจะบุกยังไงนะก็รอดูเลย นะครับ โอเค เนี่ยคอมเมนต์ได้เลยเนี่ยตอนนี้คอมเมนต์เลยครับคอมเมนต์เลยครับว่าลุ้นว่าผมจะทำอะไรนะโอ เค โอเค หมดระเบิดแล้วสินะเอายังเหลืออีกนิดนึง โอเค นี่แหละครับแผนของผม บ้าเอ้ยติดเลยเนี่ย บ้าจริง โอเค โอเคกล่องแรก โอเคอันไหนที่เราไม่เอาเราก็ไอ้นี่ปล่อยไป โอ้เราเปิดไม่ได้นี่หว่าฮึบ creeper โอเค ไม่เป็นไร ชึบ ชึบ โอเค เราอาศัยเอาบล็อกเยอะๆมา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค มีดาบที่เราต้องใช้ไหมอ่ะ นี่แน่นอนที่เราจะต้องใช้ โอเค อันต่อไป ตก ไม่ขยะ ฮึบ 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 โอเค กล่องเปล่า ฮึบ โอเค เฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ นี่เรามีแล้ว โอเค มันไม่เท่ากันนะ อันนี้จะโหดกว่า โอเค ถือว่าใช้ได้อยู่เลย เราจะขึ้นมันยังไงเนี่ย ไอ้บ้าเอ้ย โอเค อุ้ยอุ้ยจะตก จะตก จะตก โอเค ชึบ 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 โอเค ก่อนอื่นเราต้องปรับเป็น time set day ตอนเช้านะ โอ้โห ไม่เอาแล้ว ฮึบ อ๋อ โอเค เราไม่เอาอยู่ดี เรามีของที่ดีกว่านี้อยู่แล้วนะหำ โอเค เอ้ย เอา ตกได้ไงวะเนี่ย โอ้โห แผนเรา จะเฟลไหมเนี่ย โอเค มีนี่ไม่ต้องห่วง โอเค นี่แหละครับ แผนของผม <laughs> น่าจะรู้กันแล้วนะ แผนมันต้องอย่างนี้ เราดูผลลัพธ์ แอบในน้ำ กูอยู่ในน้ำกูรอด กูอยู่ในน้ำกูรอด มาครู มาสิ โอ้โห เยอะเกิน เยอะเกินจริง โอ้โห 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 my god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  แผนนี้ อย่างน้อย โอ้โห โอ้โห เดี๋ยว เยอะเกิน เยอะเกิน โอ้ย โอ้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 มาสิ มาสิ มาสิ มาดาบอื่นบ้าง ดาบอื่นบ้าง นี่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  เฮ้ยถ้ายาหมดนี่คือผมตายเลยเนี่ย ผมสู้มันไม่ได้หรอกนะ ต้องมีแอปเปิลช่วยชีวิตมาไว้ นะ มาเหอะ มาเหอะ มาเหอะกลัวที่ไหน หมดแล้ว จะหมดแล้วยัง อึ๊บอึ๊บอึ๊บ โอ้ยยังเหลืออีกแล้วเนี่ย โอ้ยเหลืออีกเยอะเลย บ้าเอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย ยังไม่ได้ลองกระดาษนี้เลย โห นี่น้ำอีกเพียบ โห ครูใจเย็นครู ผมไม่ได้ส่งงานครูใช่ไหม ตอบผมที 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 ตอบผม ตอบผม เฮ้ย เหลือตัวเดียว เหลือตัวเดียว เหลือตัวเดียวนี่เราจะประมาทไม่ได้เนี่ยจริง อ่อนให้ครูเขาหน่อย ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่ไหมใช่ไหมโหตีไม่เข้าเลยเนี่ย อุ้ย อุ้ย ไอ้ pickaxe ที่เดียวตายเลยเหรอ อ่ะ รอบนี้ เป็นครั้งแรกที่ผมไม่ได้ตายเลย และเป็นครั้งแรกที่ผมชนะแบบใสๆและเป็นครั้งแรกที่ผมไม่ได้อ่อนให้เขา ก็นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผม ใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับดรีมคุงกันด้วยนะผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับผม yeah.